ฝันว่าท้อง
จริงเหรอ เฮ้ย
เออ
แล้วมึงจะให้ลูกชื่อว่าอะไรวะมึงอยากผู้ชายผู้หญิง มึงจะเอาใครเป็นผัว ฮะ มึงตั้งชื่อลูกหรือยังกูดีใจมึงซื้อมาอ้อมซื้ออะไรหรือยังไป
มันเป็นความฝันพี่สิงห์
เหรอ
เนี่ยกำลังมา search เน็ตดูว่าหมายความว่าอะไรเนี่ย
แล้วมึงจะไปซีเรียสอะไรก็แค่ท้องมึงก็ต้องท้องไปดิวะก็แค่ท้องเอง
ไม่ได้
ถ้ามึงท้องกับใครไม่ได้
ฟาดแนวเมืองทางหลังโทรศัพท์เราสีเขียวเรื่องแสงอ่ะ
เฮ้ย ถ้ามึงยังหาพ่อของลูกไม่ได้แล้วมึงยังท้องกับใครไม่ได้ กูคนนี้นะที่เป็นเพื่อนมึงกูยังยืนรออยู่ตรงนี้อยู่ ถึงกูจะเป็นเพื่อนแต่กูก็รับเป็นพ่อของเด็กได้
อะไรอ่ะ ตกลงเอาโทรศัพท์มาเปิดดูซิมันหมายความว่าไง
กูลืมมาขึ้นมา
เอา แล้วจะรู้หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวกูไปเอาโทรศัพท์ก่อน ต้องเช็คดวงปะนั่นติวะ
ต้องเจ๊กเบิงแล้วมันจะเป็นจังไหนบัดเนี่ย
เราฝันวางได้ก่อน
แล้วฝันว่าท้อง
เอาถือไม่ให้กูดู
เอา
ปายท้องกับใครอยากรู้ว่าใครเป็นพ่อของเด็ก
ไม่ใช่
เฮ้ย
อะไร
แม่คือนุกธนดลวะ
มันแมนอยู่บ่
อ๋อไม่
เอาพี่ไม่ดู
พี่สิงห์ฝันว่าปลายท้อง ใครจะรับผิดชอบ แม่งจังคักบานนี่
ไผละวะนี่
นายธนดลศิริเวล
โอ้ย